สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ SD AutoReview ช่องรีวิวรถยนต์สำหรับคนรักรถที่อยากรู้ลึกทุกมุมของรถรุ่นใหม่ก่อนใคร ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แนวรีวิวรถฝากกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่มีดีไซน์โดดเด่นและกลายเป็นที่สนใจของตลาดเมืองไทยอย่างรวดเร็ว นั่นคือ สองพันยี่สิบห้า Ora Good Cat รถยนต์ อี วี จากค่าย GWM ที่กลับมาพร้อมความทันสมัยมากขึ้น ฟีเจอร์ครบและความน่ารักที่ยังคงเป็นเอกลักษณ์ เริ่มต้นที่ดีไซน์ภายนอก สองพันยี่สิบห้า Ora Good Cat ยังคงมาในทรงโค้งมนแบบเรโทรโมเดิร์นที่ดูน่ารักและล้ำสมัยในเวลาเดียวกัน ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าเลดทรงกลมพร้อมไฟ Daytime Running Light แบบวงแหวนกันชนหน้าดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกสปอร์ตมากขึ้น ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด สิบแปด นิ้วช่วยเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถ ขณะที่ด้านท้ายก็ยังคงรูปทรงเรียบง่าย แต่น่ามองด้วยไฟท้ายดีไซน์เรียวซ่อนอยู่บนกระจกหลังพร้อมโลโก้ Ora แบบใหม่ตรงกลางที่ดูหรูหราขึ้น เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสารจะพบกับความล้ำสมัยและพรีเมียมในทุกมุมมอง แผงแดชบอร์ดดีไซน์เรียบหรูตกแต่งด้วยโทนสีพาสเทลตัดกับลายไม้แบบ soft touch หน้าจอคู่ขนาดใหญ่ที่รวมหน้าจอมาตรวัด และหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ สอง ก้านตกแต่งด้วยวัสดุโครเมียม เบาะนั่งหุ้มหนังสังเคราะห์คุณภาพสูงปรับไฟฟ้าได้ทั้งฝั่งผู้ขับและผู้โดยสาร มีระบบปรับอากาศอัตโนมัติพร้อมกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาที่ให้ความรู้สึกโปร่งโล่ง ในด้านขุมพลัง Ora Good Cat สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แรงม้าแรงบิด สองร้อยสิบ นิวตันเมตร สามารถเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาประมาณ แปดจุดห้า วินาที ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด หกสิบสาม กิโลวัตต์ชั่วโมง รองรับระยะทางวิ่งสูงสุดประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี รองรับระบบชาร์จเร็ว ดี ซี ที่สามารถชาร์จจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลาเพียง สามสิบ นาที และยังสามารถชาร์จแบบ เอ ซี ได้จากที่บ้านอีกด้วย ในส่วนของระบบความปลอดภัยก็จัดมาเต็มเช่นกัน มีทั้งระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ Lane Keeping Assist ระบบเตือนจุดอับสายตา Blind Spot Detection และระบบช่วยจอดอัตโนมัติ สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การขับขี่ในเมืองแคบๆทำได้ง่ายและปลอดภัย สำหรับการขับขี่จริง Ora Good Cat ให้ความรู้สึกนุ่มนวลเงียบและตอบสนองทันใจอัตราเร่งกลางทำได้ดีเยี่ยมพวงมาลัยเบาแต่แม่นยำช่วงล่างให้ความนุ่มสบายเหมาะกับการขับในเมือง หรือเดินทางไกลในระดับหนึ่งโดยเฉพาะเมื่อนำไปใช้งานในชีวิตประจำวัน ถือว่าเพียงพอและคุ้มค่ากับราคาที่ตั้งไว้ จุดเด่นสำคัญของ Ora Good Cat สองพันยี่สิบห้า คือความคุ้มค่าเมื่อเทียบกับฟีเจอร์ที่ให้มาทั้งด้านดีไซน์เทคโนโลยี ความปลอดภัย และระยะทางที่วิ่งได้อีกทั้งยังมีระบบช่วยขับอัตโนมัติระดับสูงที่หาได้ยากในรถกลุ่มเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีการรับประกันแบตเตอรี่นานถึง แปด ปีหรือ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตร ทำให้มั่นใจได้ในระยะยาว โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบห้า Ora Good Cat เป็นรถ อี วี ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนเมืองโดยเฉพาะ ทั้งในเรื่องความน่ารักความทันสมัยและการใช้งานจริงที่เหมาะกับถนนเมืองไทย หากคุณกำลังมองหารถพลังงานไฟฟ้าคันแรกที่ครบเครื่องและใช้งานง่าย Ora Good Cat คันนี้คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าพิจารณา ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามช่อง SD AutoReview เพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆทั้งในไทยและต่างประเทศ และถ้าชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ด้านล่างด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ